จะทำให้มันอยู่ตรงกลางๆได้ มันเรียกว่ามัชฌิมาทางสายกลาง ไม่ตึงนักไม่หย่อนนัก ถ้าหย่อนนักก็ไม่ได้มันไม่พอดีตึงมากมันก็ไม่พอดี พระเจ้าถึงมัชฌิมาทางสายกลาง คราวนี้สายกลางนี่ปรับยากมากกินก็เป็นกลางคิดก็เป็นกลางพูดก็เป็นกลางทำก็เป็นกลางทำยังไงเป็นกลางได้ เหมือนจะใช้อะไรเนี่ย เหมือนจะใช้สิ่งที่มีขนาดไหนจึงจะเป็นพอกลางกลาง เหมือนจะใช้ มันยาก ส่วนมากมันจะเตลิดเปิดเปิงไปข้างใดข้างหนึ่ง ไอ้ตระหนี่ ก็ขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบเนี่ยมันเหมือนกัน ขยันตระหนี่งกคล้ายๆกัน ไอ้ใช้จ่าย ใช้ แบ่งปันเนี่ยบางทีมันใจแตก มันเกิน ไอ้เกินก็ขาดนี่มนุษย์อยู่ตรงกลางๆไม่ค่อยจะมี ระหว่างเกินก็ผิด เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค กามสุขาลิกานุโยคก็คือหย่อนเกิน หย่อนเกินกับตึงเกินเนี่ยไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยที่จะปรับให้มันอยู่กลางๆได้ อยู่กลางนี่ มันปรับยาก ปรับยากคือปรับอย่างไร เมื่อวานนี้ไปดูที่ไอ้ ที่นั่นนะ คือเขาสลักใดไปดูกระตันหนึ่งไปเห็นเนี่ย ไปมองดูข้างหลังนะที่ทางตะดงไปดูว่าเหมือนดินหุ่นนะที่รังดินหุ่นนะ รังดินหุ่นก็เหมือนมองไปตรงไอ้ วังน้ำเขียวที่รีสอร์ททั้งหลายบ้านทั้งหลายแสงสีทั้งหลายอ่ะ มันก็รังดินหุ่นที่มันอยู่กันในซุ้มพระตีระฆังสวดมนต์เจ้าเจ้าเจ้า เขานี่ดูอ่ะ วิธีดูก็อยู่ที่สูงจึงจะเห็นได้อยู่ที่ต่ำก็ไม่เห็นเราไปปฏิบัติตัวตรงนั้นก็ไม่เห็น เราก็เห็นว่า บ้านทั้งหลายแสงสีทั้งหลายเนี่ย เขาสร้างไว้ทำไม อ๋อ เป็นกาม บ้านทั้งหลายอ่ะบ้านหลังละ คืนละพัน คืนละ1,500คืนละ3,000คืนละบางทีคืนละหมื่นหลังหนึ่ง ก็คือกาม สร้างไว้เพื่อกามราคา เพื่อจะได้เงินมา คนไปอยู่ก็เป็นกามราคาอาศัยเช่าเป็นกามราคาเหมือนกับเปลี่ยนบรรยากาศ ผัวเมียกันไปอยู่กามราคาเปลี่ยนสถานที่ กามราคะ เลี้ยงกามราคะราคา ไอ้อย่างนี้ กามสุขาริกานุโยคอยู่ในโลกก็จะต้องอาศัยสิ่งนี้เป็นเครื่องอยู่ บางคนก็ได้กำไรบางคนก็ขาดทุนบางคนก็เสมอตัว บางคนก็พออยู่ได้ก้อมแก้มแก้มฝืนอยู่ได้ เพราะการกระทำทุกอย่างเนี่ยถ้ามันไม่ได้กำไรมันก็ขาดทุน ไปคิดกลางๆ มันก็ไม่ยอมอีก ทำแล้วเสมอตัวทำทำไมกำไรก็ไม่ได้ มันก็ต้องได้กำไร มนุษย์อยู่ในโลกก็จะเป็นอย่างนั้น คราวนี้ถ้ามาดูไอ้ไม่มีกำไรไม่ขาดทุนแล้วมันได้โดยส่วนเดียวกับหันหลังให้ หันหลังให้กับ วังน้ำเขียว ที่มองไปมีรีสอร์ทเต็มกลางคืนแสงสีเสียงนะต้องหันหลังให้แล้วก็ไปมองป่า พอไปมองป่ากับเสียงจิ้งหรีดนี่มันจะริงเสียงเขียดร้องเอ๊ะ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 พอไปมองในความมืด แล้วก็เพ่งเสียงจิ้งหรีด แล้วก็ลมมันก็พัดมาทางข้างหลังมาเย็น มันได้สามทางสี่ทาง พอได้สามทางก็คือหนึ่งมองความมืดพอมองความมืดมันไม่มีราคา มันมีราคาไม่มีอยากได้ จิตมันก็โล่งว่างมองมืดแต่ใจมันโล่งมันว่าง พอมองความมืด มันปรุง เรื่องเงินไม่ได้ปรุงเรื่องคนรักของรักไม่ได้ปรุงจะเอาไม่ได้เพราะในความมืด มันปรุงไม่ได้ พอปรุงไม่ได้มันก็สงบอยู่ในความมืดแต่เราต้องไม่กลัวผี ถ้าในความมืดมันกลัวผีมันจะปรุงว่าผีอยู่ในความมืด แต่ถ้าเราอยู่ในความมืดมืดเป็นสิ่งที่เราอยู่แล้ว ไม่มีราคะไม่มีราคาไม่มีโทสะไม่มีโกรธแค้นในความมืด อันนี้คือที่ว่าความสุขเป็นมัชฌิมา มัชฌิมาก็คืออยู่ตรงนั้นแต่ถ้าอัตตกามสุขาริกานุโยคก็หางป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 งเก็บไว้แล้วก็ใช้ไม่เป็น หามากเกินไปแล้วใช้ไม่เป็นเขาเรียกกามสุขาริกานุโยค แล้วทำตัวให้ลำบากเปล่าคือหาเหนื่อยเปล่าต้องมาทิ้งไว้ในโลกเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค ได้มาแล้วใช้ไม่เป็น ตอนหาเหนื่อยแทบล้มประดาตายชีวิตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายหามาอันนี้เป็นละอัตตกิลมัฏฐานุโยค ถ้าไม่กาม มันก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค หามากเหนื่อยมากลำบากมากทุกข์มาก แต่ใช้ไม่ได้ นั่นแหละคือลำบากเปล่าเหนื่อยเปล่าหาเหนื่อยเปล่าหนาลำบากเปล่ากินก็นิดนึงใช้ก็นิดนึงดูก็นิดนึงใช้ไม่เป็นต้องทิ้งหมด พอบีบจมูกแล้วต้องทิ้งไว้ในโลกหมดเลยสมบัติข้าวของเงินทอง บ้านเรือนไร่นาเท่านั้นทิ้งหมด นั่นคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคทำตัวให้ลำบากเปล่าหาทั้งชีวิตเหนื่อยทั้งชีวิตและแปลงไม่ได้ไม่สามารถจะแปลงได้ จะแปลงเป็นสุข จะแปลงเป็นบุญแปลงเป็นกุศลแปลงเป็นปัญญาแปลงสมาธิแปลงไม่ได้เลย แต่ไปมองข้างหลังได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้อง ทำวิญญาณให้ไปเพ่งเสียงจิ้งหรีดเบาๆ เสียงมันได้ยินแล้วก็สลายไปให้วิญญาณนี่ไม่มีราคา วิญญาณไม่มีราคาวิญญาณไม่มีเอาหน้าเอาตาเอาเกียรติเอายศเอาชื่อเอาเสียง มันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ากฐินพระป่ากฐินพระป่ายังต้อง ไปหาไปซื้อดินหินทรายไปทะเลาะกับช่าง ต้องไปบริหารจัดการเมื่อสร้างเสร็จแล้วต้องไปดูแลต้องไปซ่อมแซมต้องรักษาต้องหัวแต่เสียงจิ้งหรีดไม่ต้องรักษาเลย เสียงธรรมชาติไม่ต้องรักษาไม่ใช่เสียงเยินยอไม่ใช่เสียงออดอ้อนไม่ใช่เสียงที่จะแผ่เรี่ยไรไม่ใช่เสียงที่จะ ด่าว่าให้คับแค้นชิงชัง เป็นเสียงธรรมชาติเสียงเขียดมันล็อก ผสมกับเสียงจิ้งหรีด มัชฌิมาอยู่ตรงนั้นเอง สุขยิ่งกว่าความสงบไม่มีสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แต่กามมันหาความสงบไม่ได้สงบเมื่อกามระงับตัวลง แต่พอกามกำเริบเสบสารก็ทุรนทุรายอีก เหมือนนัตถิตัณหาสมานาทีเห็นแม่น้ำฝนมันตกที่ทุ่งสวงทุ่งใหญ่ ทุ่งเหล่านั้นน่ะทุ่งยอ ฝนมันตกแรงมากแล้วมันมานี่ มันมาออยู่ตรงนี้ ตรงบ้านอะไรตรงนี้ตรงซีพีเนี่ยโอ้โห น้ำมันเต็ม แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี หามาเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มสำหรับแม่น้ำลำคลองก็ไหลไปหมดลงมูลมูลอะไรมูลราคะมูลโทสะมูลโมหะลงมูลหมด มูลโลภมูลโกรธมูลหลงมูลสุขมูลทุกข์มูลตรงนั้นหมด น้ำทั้งหลายที่ลงจากปฐพีดลขึ้นมา จากเมฆสีดำๆลงมาสู่แผ่นดินเป็นน้ำไหลไปหมด ไม่เหลืออยู่ ตัณหาก็เหมือนกับแม่น้ำที่หลั่งลงจากฟากฟ้าสู่ปฐพีดล มีเท่าไหร่ก็ไหลทิ้งหมด ไม่มีขอบเขตไม่มีปากขอบไม่มีขอบเขตว่าจะอยู่แค่ไหนเพียงไรเพราะฉะนั้นไอ้ตัณหาเนี่ยกามสุขาริกานุโยคที่เราเหนื่อยกันทุกวันหนักกันทุกวันนี่ทุกข์กันทุกวันเนี่ย เหมือนกับฝนที่มันตกลงสู่แผ่นดินที่ไหลไปหมด ไม่สามารถจะให้ตัณหาเต็มได้กามสุขาริกานุโยคเช่นเดียวกัน เสพแล้วไม่สามารถจะเต็มได้ไม่สามารถจะพอได้ไม่รู้จะขนาดไหนจะจุดจะพอ ไม่รู้ หามาเพิ่มเพิ่มเหมือนน้ำที่มันตกลงมา เมฆขึ้นมาแล้วก็ตกลงมาสู่ดินตกเท่าไหร่ก็ไหลนี่หมด พอหน้าแล้งแห่งเพิ่ง เดี๋ยวบ้านนั้น ตรงไอ้วัดโบสถ์ตรงนั้นมันไปอัดกันน้ำตรงนั้นแล้วก็ไหลลงมูลไปหาเรียบหมด พอหน้าแล้งมันจะไปหมด ตัณหามันก็เหมือนน้ำที่มันไหลไปไม่ไหลกลับ มากขนาดไหนมันก็จะไหลมันไม่เคยพอว่าเต็มแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะมันจะไหลไปของมัน กามสุขาริกานุโยค เหมือนน้ำที่มันไหลตามมูลไป มันไม่มีการเต็ม ทะเลก็ไม่มีการเต็มมีแค่ฝั่งเท่านั้นเท่าไหร่ทะเลก็ไม่เต็ม แม่น้ำมูลก็ไม่เต็มเดี๋ยวก็ยุบหายไป เต็ม2 วันยุบหายไปแม่น้ำโขงเต็ม3 วันยุบหายไป ลงทะเล เงียบ มันยุบหายไป สัตว์ทั้งหลายจึงเหมือนกับปลาที่มันทวนน้ำขึ้นมาไข่ข้างบน แล้วตัวมันก็ไปติดลอบติดไซติดเบ็ดติดอวนเข้าหมดไฟไม่ได้ก็ติดตามวังนั้นๆเหมือนพวกเราก็ติดตามวังสุขวังทุกข์วังบ้านวังเรือนวังครอบครัวสามีภรรยาบุตรธิดาอันนี้คือกามสุขาริกานุโยคเหมือนปลาที่มันทวนน้ำ ขึ้นมาจากน้ำโขงทวนขึ้นมาน้ำมูลก็ขึ้นมาข้างบนมาไข่ พวกเราก็เหมือนกันเมื่อกลับไม่ทันกลับไม่ได้ก็ติดตามวัง วังบ้านกูวังผัวกูวังเมียกูวังลูกกูวังหลานกูวังนากู ในพรานก็ไปจับกินหมด พวกนี้เอาลอบไปใส่เอาแหไปใส่อวนไปใส่พวกเราก็เหมือนปลาที่ละเลงน้ำตัณหานั้น เสร็จแล้วก็กลับวังเดิมไม่ได้คือมูล จะลงมูลใหญ่ไม่ได้ลงมูลที่อุบลไม่ได้แล้วจะลงไปแม่น้ำโขงไม่ได้ มันก็จะอยู่เนี่ยมันก็จะถูก หลงอยู่ลงไม่ทันก็ติดอยู่ตามวังเหล่านี้ แล้วในพรานก็จับมาฆ่าหมด พวกเราก็เหมือนกันเหมือนสัตว์เหล่านี้ตัณหาจึงเหมือนกับแม่น้ำปลาทั้งหลายก็เหมือนพวกเราที่ว่ายอยู่ในแม่น้ำ ได้กันสนุกสนานมีลูกมีเต้าอยู่นั้นแล้วก็ถูกเขาจับมาฆ่ามาแทงมากินหมด คอยเวลาเท่านั้นเอง ใครจะเข้าลอบใครจะเข้าไซใครจะเข้าแหใครจะเข้าอวนใครจะเข้าลี่ใครจะเข้าระบัง ใครจะติดเบ็ด ปลาเหล่านี้คือพวกเราติดอยู่อย่างนี้ เหมือนกามาสุขาริกานุโยคดักสัตว์เอาไว้ให้ติดอยู่อย่างนี้คอยเวลาตายอยู่เหมือนปลาเหล่านั้นอย่างนี้ไม่เวรมึงก็เวรกูแล้วหนีทันก็ทันหนีไม่ทันก็ติดหมดไม่ติดเหยื่อที่ปากไปกินเบ็ดก็ติดมองติดตามอง ไม่ติดมองก็ติดอวนไม่ติดอวนก็ติดลอบไม่ติดลอบก็ติดไซไม่ติดไซก็ติดระบังไม่ติดระบังก็ติดลี่ ติดหมด สัตว์ทั้งหลาย กามสุขาริกานุโยคจะเป็นเช่นนี้อัตตกิลมัฏฐานุโยคลำบากเปล่าปลาเสือกกระสนขึ้นมาจาก แม่น้ำมูแม่น้ำโขงขึ้นมา ลำบากเปล่าเหนื่อยเปล่าทั้งชีวิต ว่ายมาเหนื่อยเปล่าตายเปล่า กลับก็ไม่ทัน ตายเรียบ เหมือนกับปลาที่มันขึ้นจากไอ้ ลำแชะขึ้นไปไข่ข้างบน ไอ้วังเต่า เข้าไปก็ไปตกเบ็ด ยอติดตายหมด แล้วก็เอเอเอไอ้ที่นั่น เห็นไหมเห็นไหมเขาอันนี้มัน นั่นแหละถึงเวลานั้นไอ้ที่ได้มาที่หาปลาทั้งหลาย เบ็ดหมด เขายกยอไปกินหมดเขายกยอยกย่องยกนับยกถือ หลอกกินหมด ก็เหลือแค่ นั่น กระดูกไว้ในโลกนี้ ดูเถิดท่านทั้งหลายเอ่ยตัณหาเป็นตัวทำให้ปลาเหล่านั้นทวนกระแสน้ำเพื่อจะไปวางไข่ วางไข่เสร็จแล้วก็ไปติดลอบติดไซติดเบ็ดติดอวนติดมองติดหลี่เขา ติดตายหมด เหนื่อยทั้งชีวิตกระเสือกกระสนทั้งชีวิต อุตส่าห์มาจากแม่น้ำโขงผ่านมาแม่น้ำมูลผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมาข้างบนนี้ กลับไม่ทันพอน้ำแห้งมัวแต่ละเลิงหากินที่เดือนอยู่ตามไร่ตามนาขึ้นไปแทะแทะแทะ กลับไม่ทันพอ ลมฉิว พวกนี้แต่ชินแต่ชูเนี่ยรู้ ดักทั้งหมดแต่เข้าใจว่าปลานะไม่เข้าใจว่าพวกเองนะ พวกเองก็ลมฉิว หนาวละ หนังเหี่ยวละไก่ละจีเอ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  หัวใจความดันเบาหวานทดทน นั่นแหละคือปลาทั้งหลายกำลังจะเข้าลอกเข้าใสติดเป็ดแล้ว ติดมองแล้ว ติดอวนแล้ว เข้าใจว่าปลา แต่ที่จริงสัตว์โลก ก็เป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ว่ามัชฌิมาจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เป็นกลางๆเราไม่รู้ ถ้าเป็นกลางก็แปลง เหมือนแปลงที่เราได้มา แปลงพลังงานไฟฟ้า ให้มันเกิดพลังงานสร้างสรรค์ขึ้น มันก็เกิดเป็นบารมี บารมีก็คือที่จะหลุดพ้นจากตาข่ายทั้งหลาย เราจะได้หลุดพ้น ไม่ทุรนทุราย มีกำลังก็เพื่อจะหลุดพ้นไม่ใช่มีกำลังเพื่อไปติด ไม่ใช่มีกำลังเพื่อถูกหลอกไม่มีกำลังแล้วก็ติดมองติดไตติดลอกติดเบ็ดดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุดเพราะเชือกมันอ่อนๆนะ มัชฌิมาทางสายกลาง คือไม่ติดเบ็ดไม่ติดมองไม่ติดลอกไม่ติดอวนไม่ติดไส ใช้สิ่งที่มีอยู่ก่อนที่เราจะหมดโอกาสได้ใช้มัน โลกนี้เป็นสถานี เป็นลำคลองเป็นลำน้ำที่เราจะอาศัยอยู่ชั่วคราว แต่สุดก็จมลงสู่ท้องธารากระดูกกระเดี่ยวหนังเนื้อก็จะต้องย่อยสลายคนอื่นก็กิน สัตว์อื่นปลาตัวอื่นก็แทะกระดูกหนังเนื้อกินหมด เหมือนพอตายแล้วก็ขัวหมี กินเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อเป็ดเนื้อปลากินหมด ตายทันทีก็เหมือนกัน เราเห็นอย่างนี้เรารีบ หานำออกสิ่งที่ได้แล้วรีบแปลง ให้เกิดกุศลให้เกิดความฉลาดให้เกิดเป็นบุญบารมีติดตัวตามตนเป็นบารมีในภพหน้าชาติหน้าไม่ต้องให้ใครมาทำให้ ทำเองมีปัญญาเองรู้แจ้งเองเข้าใจเองไปยืนอยู่หันหลังให้กับโลกแล้วก็มองดูความมืด มองดู ฟังเสียงจิ้งหรีด มันสลายตัวแล้วก็โล่งว่างสงบเย็น ไม่ต้องเอาอะไรเลยไม่ต้องหาอะไรเลยไม่เป็นอะไรไม่ติดเหยื่ออะไรเลย เพราะไม่ได้มีเจตนาที่จะไปจับจองเบ็ด ไม่มีเจตนาจับจองไซลอกที่เข้าไปติดหรือมองที่เข้าไปติด มันเลยโล่งโปร่งและเบา ความสงบมันก็เกิดจาก นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบจากบาปและเวรเป็นไม่มีดังนี้แลยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัต ชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสมิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุปโนสุขังภาลัง